อันนี้เป็นข้าวโพดปิ้งนะคะ จะอร่อยแล้วก็หอมกว่าข้าวโพดนึ่งนะคะ ซึ่งปูจะชอบข้าวโพด ข้าวโพดปิ้งจากเตาถ่านมากกว่านะคะ อันนี้เม็ดเต็มๆ ไม่มีฟันหลอเลยนะคะ ปูก็ยังไม่ได้อ่านในประโยชน์ของอ่าข้าวโพดนะคะ ว่าเป็นยังไง แต่เป็นคนชอบทาน ข้าวโพดมันเผือก นะคะ เราก็ต้องดูแลใส่ใจตัวเองนะคะ ก็จะมีในเรื่องของหลักๆก็คือการรับประทาน ให้หลากหลายนะคะ แล้วก็มีความพอดีไม่มากเกินไป แต่ก่อนเนี่ยเวลาปูได้อะไรมาปูจะทานให้หมดครั้งเดียว มันทำให้เราได้รับเกิน หลังๆมาเรารู้ว่า เราทานนิดนึงก็ได้ อันนี้วันต่อไปเราก็ทานอีกนิดนึงนะคะ หอม สำหรับบางคนที่ไปทำงานนะคะ ที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่ไกลบ้านจากต่างจังหวัดนะคะ ช่วงสงกรานต์ อาจเป็นช่วงที่ได้กลับมาบ้านนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ จองรถอะไรไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ ถ้าจองรถก็ต้องจองมาแล้วก็จองกลับ นะคะ เผื่อว่า รถมันหมดเที่ยวหรือว่าไม่มี ไม่มีรถกลับอย่างเงี้ย ก็จะได้ป้องกัน เราจะได้ไปทำงานได้ทันตามกำหนดเวลานะคะ แล้วกลับมาถึงบ้านก็ให้ใช้เวลาตรงนั้นให้คุ้มค่านะคะ ในการอยู่ร่วมกับครอบครัวของเรา นะคะ ไม่ใช่ว่าพอมาแล้ว เราก็ไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนได้ เราต้องแบ่งเวลาที่เราจะอยู่ด้วย สมมติว่า เราจะอยู่บ้าน สมมติว่าเรามาสี่วันใช่ไหมคะ อาจจะอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของเราเต็มที่ สองวันนะ อีกวันหนึ่งก็ไปวัดไปอะไรในบริเวณละแวกนั้นนะคะ แล้วอีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็นวันที่เราไปพบปะกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ต้อง แบ่งให้ดี เพราะบางทีถ้าเราไม่ แบ่งตรงนี้บางทีเราอยู่กับครอบครัวเราไปหลายวัน แต่อยู่กับครอบครัวใช้เวลาไม่เต็มที่ ใช้เวลานิดเดียวที่เหลือเป็น ข้างนอกหมดอะไรเงี้ย แล้วโอกาสที่เราจะกลับไปอีกกว่าจะถึงวันหยุดก็นานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ คุณพ่อคุณแม่เขาก็คิดถึงเรา เมื่อเราไป หลายวันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ ไปทั้งทีมันสี่วันเนาะมันก็ได้หยุดทั้งทีอะ ก็ต้องให้คุ้มค่านะคะ รวมทั้งการดื่มการอยู่การกินนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่า ถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงที่อากาศร้อนเนาะ เราคงจะได้ยินว่าก็เป็นฮีทสโตรกเป็น ภาวะร่างกายขาดน้ำนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแอลกอฮอล์กับอากาศร้อน แล้วก็การดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แต่นี่เป็น ในช่วงวันหยุดยาวนะคะเราต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ